น้ำเพลินป้าด หอพักไข่มวยแหม
หยัง
ห้องน้ำจะได้มาเต็มดีแต่ค่ะ
ลูกน้องเพิ่นหลายมาสูบมาเคลียร์มันก็ได้เต็มเนาะคะ ไม่เป็นจะไดก่อ ปาดว่าไม่เป็นเจ้าหัวหน้าวงกูหัวหน้าวงอื่นก็เป็นคือกันตัวนี้
มันเป็นเทรนด์ มันเป็นเทรนด์
มันเป็นเทรนด์ตัวลูกหลา
อีแม่
ตกมาปีนี้ 2025 แล้ว ถ้าเราเป็นมันเซย มันนอก
ส่วงบ่คะ
ส่วงบ่
ส่วงบ่
แฮปปี้ค่ะ
แต่ว่าเงินอันเดียวเลยล่ะ
อันไหน
ฮู้ว่าเจ้าของสิมาแต่งหญิงเป็นหยังคือบ่โกนหนวดตกครับ เบิ่งคุณหมอเป็นตัวอย่างได้เป็นหยัง ป๊าด สุดนี่นี่ เจนุกใส่บ่ได้เลยนะคะคุณหมอ สอนลูกตัดมาจากมาโดนบ่ได้ก็ใส่บ่ได้ เพราะว่าละผู้ใหญ่ พวกคุณหมอมาปาดคือผู้งามนะครับ
มากว่าล่ะ
มาจีบกันจนสุดผู้หญิงจะไหนเนาะค่ะ เอาเอื้อย
จ้าเอื้อยครับ
ใส่ละมันเจ้าของค่ายมวย เป็นอยู่ใส่ละพอดีตอนรับเข้ามาละ
โอ้ย มาต้องขึ้นงานของลามองนี้เอื้อยจัดแจงไว้เบิ่งแล้วท่านมา พี่หนู
ผู้มา
พี่หนู
เป็นเสียงจะได้ดี
โอ้ย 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 โอ้
ย อีห่านี่ก็ได้เนาะ
โอ้ย สามคนนี้เป็นผู้ใดเนาะ ซื้อออลาซ่อนเลยเนาะครับ โอ้ย ก็ผู้งามคือกันตลอดเนี่ย
ก็ลองเบิ่งแต่แม่งใส่สุดเดียวกันอีกต่างหาก โอ้ อาย อันอยากจำออลาซ่อนได้ ก็ลองเอาดังมาตรงปากมึงเถอะแม่ กินเหล้าขาวมันสิตำดังเย็นๆ แล้วดอกจ้า
ก็สิแม่นผู้นี้ตัวเนาะ
สำบายดีตัวอายบ่าวผู้ชายมีสนุก
เอาที่สูงสูง
อย่าไปแพ้ก็คือปูนได้มือ
สูงสูง โอ้ย ดาบจะมางามแต่เดี๋ยวนี้
ผู้ชายเดาหนู
เขาทีบ โอ้ย
โอ้ย อยู่นำกันประมาณบักโดดกูเพิ่งหัวใจ
ก็อยากได้เด้พี่ สุดสีใดดีนะ
ก็เบิ่งแม่
สีแดงดีบ่ แดงกับขาวมันเข้ากันได้พี่
แม่นบ่
แม่น
ใส่พี่มาดูแลน้องหนูนะคะ
โอ๊ย พี่หนูเขินเลยนี่ พี่ โอ๊ย ผู้ชายที่ไหนก็กูมาเนี่ย พี่ซื้ออย่างจ้า ซื้ออย่างจ้า
ซื้อป๋องครับ
ป๋องใหญ่บ่นี่
บอกกสิบ่หาหกหาเจ็ดอยู่บ่ค่ะ
ขอเบิ้งนิ้วเบิ้งดู
55ครับ
จบปะ
จบ พอดีเลย
หมาคอ
หมอค่ะ
โอ้ย คุณหมอ
อ่า
เอ้ย คือไอ้เขาเป็นน้องเขา อายตะเนาะ
ไอ
มึงจะถามหาพอมึงสิไปเลย
สุบอกผู้ใหญ่บ้านที่นั่นหึงกูได้นี่ หึงเขาเนี่ยถ้าจังซี่นะเขากลับไปอยู่น้ำกัน ไปอยู่ห้องกับอายเนาะจ้า
เอาสิจ้ะ
ได้ยินบ่น้อย น้องบ่สำบายเด้อพี่ อยากเห็นหน้าอายอีหลี มาคำมองนี้ให้แน่
นี่บ่ลาหน่อยลูกก่อนน้องกันได้อแม่เด้อ
บ่ฮู้เป็นหยังยามไอห่างโดนโดนเจ็บนี่เจ็บโดนโดนแล้วเด้อคุณพี่ว่าส่วนบ่เศร้ากินข้าวบ่แซ่บอีหลีเจ็บคักอีหลีมาคำมองนี้ให้แน่ เมื่อนี้โอดบ่ได้เป่ามาเด้อพี่เดือนเสาร์เดือนสี่ที่ได้คำมองใดผู้อื่นคำบ่ดีที่คำจะถึงใจเจ็บคักบ่ไหวมาคำนี้ให้แน่พี่ ให้อายคำ